โอ้ร้อนมากเลยเหนื่อยเอาเนี่ย
เต๋ามีออเดอร์แซนด์วิชเพิ่มอีกอ่ะพอดีเลยไปส่งต่อเลยนะ
โอ้ส่งไหนไกลไหม
ตรงข้ามปั๊มน้ำมันนู่น
ไกลจังปั่นจักรยานส่งแซนด์วิชจนปวดขาหมดแล้วเนี่ย
ทำไงได้ก็เราไม่มีมอไซค์นี่ไปไปไปรีบไป
เพื่ออนาคตของเราสู้เว้ย
น้องคะพี่ทานแซนด์วิชของน้องและอร่อยถูกใจมาก
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะพอดีว่าพี่จะทำโรงทานเลยจะสั่งแซนด์วิชของน้องอ่ะพันชิ้น
โหได้เลยค่ะลูกค้าขอบคุณมากๆเลยค่ะ
อีกสามวันเอาไปส่งให้พี่ที่วัดเลยนะ
เออไกลไหมคะคุณพี่
อืมห่างจากนี่ประมาณสิบกิโลค่ะ
หนูคงไม่สะดวกรับงานนี้ค่ะต้องขอโทษด้วยนะคะ
เสียดายจังอุตส่าห์ว่าจะได้ขนมอร่อยๆไปทำโรงทาน
รอหน่อยนะความฝัน นิวเธอเป็นอะไรเห็นนั่งหน้าเครียดๆตั้งแต่กลับมาแล้ว
เต๋าเราไปผ่อนมอไซค์กันสักคันไหม
เราก็มีจักรยานอยู่นี่อีกอย่างหนึ่งเราก็ต้องเก็บเงินไว้สร้างบ้าน
แต่ถ้ามีรถเราก็จะส่งขนมได้เยอะขึ้นและเราก็จะเก็บเงินสร้างบ้านได้เร็วขึ้นนะเต๋า
อืม ก็จริงนะ
ยามาฮ่าฟินมาแล้วครับ
ว้าวรถมาแล้ว
อืม ว้าวยามาฮ่าฟินดีไซน์สวยมากไฟหน้า modern สุดๆคิดไม่ผิดเลยที่เลือกรุ่นนี้
รุ่นนี้ยามาฮ่ากล้ารับประกันยาวนานห้าปีแบบไม่จำกัดระยะทางเลยนะครับ
ดีเลยค่ะพวกหนูต้องขับส่งออเดอร์ตลอดน่าจะคุ้มสุดๆไปเลย
งั้นเหมาะเลยครับรถรุ่นนี้ประหยัดน้ำมันสุดๆเติมน้ำมันก็ง่ายด้วยนะครับแค่ไขกุญแจที่เดียวตรงนี้ วัสดุเกรดพรีเมียม แข็งแรง ไม่บอบบางไม่แตกง่ายขับไปก็ไม่สั่นมีให้เลือกหลายรุ่นทั้งล้อแบกล้อซี่ ตามความชอบได้เลย
โหประหยัดน้ำมันมากนี่ขนาดขับส่งออเดอร์ทั้งวันนะเนี่ย
เต๋ามีออเดอร์อีกห้าสิบชิ้น
จัดมาเลยมียามาฮ่าฟินสักอย่างส่งได้ทั้งวันอยู่แล้ว
อากาศร้อนพกน้ำไปกินด้วยนะ
ขอบคุณนะครับนี่ดีนะมีช่องใส่ของด้านหน้าด้วยโคตรเท่เลย
ขับรถดีๆนะ สั่งแซนด์วิชร้อยชิ้นเหรอคะได้ค่ะเดี๋ยวรีบไปส่งให้นะคะ
ความฝันของเราเป็นจริงแล้วนะ
เรามีบ้านเป็นของตัวเองแล้ว
ขอบคุณนะยามาฮ่าฟินที่อยู่เคียงข้างกันมาหลายปีสบายใจเพราะใช้ฟิน
สบายใจเพราะใช้ฟิน
โอเค เอา ลืม
ตายจริงทำไงอ่ะ
อ้วนอ้วนอ้วนอ้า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  สนุกมากมากอย่าลืมมาเล่นกับป้าพรนะ อย่าลืมไปดูนาครักพี่มากมากมากวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมนี้ทั่วประเทศ เย้ เจ๊สวัสดีค่ะ
พี่พรสงกรานต์เล่นน้ำสนุกไหม
สนุกค่ะ
พี่พรกวาดข้างในให้ด้วยค่ะ
เจ๊คะ พี่ว่าจะขอเบิกเงินหน่อยได้ไหมคะ
ฮะ ก่อนสงกรานต์เพิ่งเบิกไปนี่
พี่ไปเที่ยวสงกรานต์หมดแล้ว ตอนนี้ไม่เหลือสักบาทเลยค่ะ
แต่พี่พรเบิกไปหมดแล้ว ตอนนี้เหลือแค่สามพันเองนะ
เออ พี่เอาสองพันก็ได้ค่ะ เหลือไว้พันหนึ่ง
พี่พอลล่า
มิทีน ไปไหนมา กินข้าวหรือยัง
ผมว่าจะมาซื้อครีมครับ เล่นน้ำสงกรานต์จนหน้าดำหมดเลยครับ
ตายแล้วคนขาวๆของพี่หน้าดำหมดเลย ไปไปไปเลือกครีมเลยพี่จะซื้อให้ นี่นี่นี่อันนี้อันนี้ เจลโลสมูโต ตัวนี้จะช่วยปลอบประโลมผิวหลังโดนแดดเอาไปทานะ
เออว่าว่าแต่พี่พอลล่าจะจ่ายเหรอครับ
ใช่ เดี๋ยวพี่จ่ายให้เอง แล้วจะอะไรบ้างอีกไหมไปไปไปเลือกไป เดี๋ยวจะเอาเงินจากไหนจ่ายวะ
พอเลยครับ
ทั้งหมดสามร้อยหกสิบบาทค่ะ
เจ๊คะ อันเนี้ยลงบัญชีพี่ไว้ได้ไหม เดี๋ยวสิ้นเดือนค่อยจ่าย อ่ะอ่ะอันนี้ทีน เดี๋ยวตอนเย็นพี่โทรหานะจ๊ะ รักนะ จุ๊บจุ๊บไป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 
เงินไม่มีแล้วก็ยังจะไปซื้อของให้ผู้ชายอีก แล้วสิ้นเดือนมันจะพอหักไหมพี่พร
น้องตัวนี้พี่แกะดูได้ไหม พี่อยากดูสีข้างในน่ะ
ตัวนี้แกะไม่ได้ค่ะลูกค้า
นะพี่จะเอาอยู่ แต่พี่แค่อยากดูสีข้างในเฉยๆใช่พี่จะเอา
พี่จะเอาอยู่ใช่ไหมคะ
แต่พี่แค่อยากดูสีก่อน
เอองั้นแกะก็ได้ค่ะ
อือหือสีชมพู สีนี้แหละที่อยากได้ เอานี้แหละ เอานี้แหละ
ค่ะ อันนี้คิดเงินเลยนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เอ้า
อ่ะ เอาอันนี้ ตัวนั้นแกะแล้วไม่เอาหรอก
มันก็อันเดียวกัน พี่ก็ต้องเอาตัวที่พี่แกะสิคะ
ก็พี่จะซื้อไปเป็นของขวัญวันเกิดให้เพื่อน ถ้ามันมีรอยแกะแล้วเขาก็ว่าเอาอันเก่าไปให้เขานะสิ
ไม่ได้นะคะ แล้วอันที่แกะใครจะเอา
ก็เอากลับไปใส่ก่อนแล้วก็ไปวางขายที่เดิมสิ เร็วๆพี่รีบ
อุ๊ย
ขอโทษครับ
ไม่เป็นไรค่ะ หล่อจัง
ชื่ออะไรครับ
ชื่อนิวค่ะ
ผมชื่อท็อปนะครับ มีแฟนหรือยังเอ่ยขอเบอร์ได้ไหมครับ
ค่ะ
นิวไปกินข้าวด้วยกันไหมครับ
ท็อป
เชิญครับที่รัก
เฮ้ย
สวัสดีจ้ะหนูนิว เป็นแฟนท็อปเหรอ
นิวนี่แม่ผมเองนะครับ เดี๋ยวแม่จะไปทานข้าวกับเรา
เออสสวัสดีค่ะคุณแม่ ท็อปเย็นนี้เราไปดูหนังกันไหม โอเคจ้ะเดี๋ยวนิวรอนะ
นิวผมมาแล้วครับ
ท็อป เออคุณแม่ สวัสดีค่ะ
นิววันนี้แม่จะไปดูหนังกับเรานะ
ค่ะ
ไปกันเถอะแม่อยากดูหนังละ เธอไปนั่งหลังฉันจะนั่งหน้ากับลูกฉัน
ท็อปเราหยุดงานสามวันอะไปเที่ยวต่างจังหวัดกันไหม
ได้ได้ได้เดี๋ยวผมโทรบอกแม่แป๊บนึงแม่จัดกระเป๋าไว้รอเลยนะเดี๋ยวผมพาไปเที่ยวต่างจังหวัด
ท็อปตั้งแต่คบกันมาน่ะเรายังไม่เคยไปไหนกันสองคนเลยนะไปไหนเธอก็พาแม่ไปด้วย
ก็ผมมีแม่แค่คนเดียวไปไหนผมก็อยากพาแม่ไปด้วย
แต่เราไม่อยากให้แม่เธอไปไง
คุณพูดแบบนี้คุณไม่รักแม่ผมเหรอ
แล้วคุณเคยถามแม่คุณไหมว่าแม่คุณน่ะรักฉันไหม
พูดแบบนี้หมายความว่ายังไงหนูนิว
ผมมีแม่แค่คนเดียวถ้ารับไม่ได้ก็เลิกกันไปเลย
ได้เชิญเธออยู่กับแม่เธอไปเลยไม่อยู่แล้วเบื่อ
ไม่เป็นไรนะครับแม่
แม่เอาเอาหลานไป
แกจะไปไหน
ฉันเบื่อความจนฉันทนกับความจนไม่ไหวแล้วเลี้ยงหลานไปเลยฉันจะไปพัทยาเบื่อความจน
อ้าวน้ำพริกกลับมาก่อนน้ำพริกแกจะทิ้งลูกแกไปอย่างนี้เหรอ
โอ้ยอย่าปีนอย่างนั้นสิเดี๋ยวก็ตกล็อกพี่พรมาดูหลานหน่อยสิซนไปทั่วแล้ว
นิวนิวมาลูกมาขอโทษนะคะเจ๊ขอโทษนะ
แบบนี้คือไม่ไหวแล้ว พี่พรตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปไม่ต้องมาทำงานแล้วนะ
ทำไมเหรอคะเจ๊
ทั้งทำงานทั้งเอาหลานมาเลี้ยงแบบนี้เจไม่โอเค
ยายไม่ได้ทำงานแล้วไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนซื้อนมให้กินนิวเอ้ย นิวอย่าดื้อนะลูกนะเดี๋ยวยายจะหาเงินซื้อนมให้ขายของเก่างวดนี้คงได้นมหลายกล่องอยู่
นี่จะยายเงินค่าขายของเก่า
ขอบคุณค่ะเจ๊ รอบนี้ได้ร้อยห้าบาทได้ค่านมหลานแล้ว เฮียคะช่วยซื้อใบกะเพราหน่อยค่ะเพราะได้ค่านมหลาน
ใบกะเพราเหรอมัดเท่าไหร่เลยยาย
มัดละยี่สิบบาทค่ะ
หลานแล้วนะหน้าตาน่ารักจังน่าจะรุ่นเดียวกับลูกผมเลย
จ้าแม่มันทิ้งไปก็เลยได้อยู่กับยาย
อ่าเอามาหมดนั่นแหละสงสารเด็กมันเดี๋ยวผมเหมาหมดเอง
ขอบคุณนะคะเฮียแล้วร่ำรวยๆนะคะขอบคุณมากค่ะ นิวอย่าไปเล่นของเขาลูกมาเดี๋ยวยายพากลับบ้านนะไปยายขายของได้ตังค์แล้วเดี๋ยวยายพาไปซื้อนมนะไปกลับบ้านแล้วเถอะ
นิว
ชมพู่
นิวตอนเย็นเราไปกินหมูกระทะกันไหมไม่ได้กินมาหลายเดือนแล้ว
ได้สิเดี๋ยวเราเลิกงานตอนเย็นเราจะไปรับเธอที่บ้านนะ
โอเคโอเค
อะไรจะมารับกันไปไหน
จะไปกินหมูกระทะกันค่ะคุณแม่
ไม่ได้แม่บอกกี่ครั้งแล้วอย่ามาคบกับยายนิว อย่ามายุ่งกับลูกฉันลูกฉันเป็นคนประหยัดมัธยัสถ์พาลูกฉันเสียคนหมดเลยมาใช้อะไรตังเปลืองไปกินอะไรหมูกระทงกระทะกลับบ้าน
ชมพู่เราได้ลิปมาใหม่ของ Love Potion สีสวยมาก
อุ๊ยขอลองทาหน่อย
ชมพู่แม่บอกกี่ครั้งแล้วอย่ามาคบกับนางมะเหมี่ยว
คุณแม่สวัสดีค่ะ
นางนี่มันแก่แดดแต่งหน้าตั้งแต่ยังเรียนไปชมพู่กลับบ้านกับแม่ไม่ต้องมาคบกับคนแบบนี้เดี๋ยวพาลูกฉันเสียคน
ชมพู่ตอนเย็นไปดูหมอลำกับพี่ไหมพี่ไปปูสาดจองหน้าหานไปแล้ว
ไปไปพี่พีคไปรับหนูได้ไหม
ชมพู่แม่เดินตามหาตั้งนานมาอยู่กับยายน้ำพริกนี่เอง
แม่ตอนเย็นหนูขอไปดูหมอลำกับพี่พีคนะ
ไม่ได้แม่บอกกี่ครั้งแล้วว่าอย่ามาคบกับนางน้ำพริกมันจะพาลูกเสียคนไปกลับบ้านคนดีๆไม่รู้จะคบมาคบแต่คนอะไรก็ไม่รู้ต้องตามเขี้ยวตามเข็นตลอดเลย
พี่มิทีน
น้องชมพู่
รอนานไหม
ไม่นานครับ
กว่าหนูจะแอบแม่มาได้ไปไปกันเถอะไปเลยค่ะ
ทำไมได้ยินเสียงชมพู่แว่วๆคงไม่ใช่หรอกมั้งเราน่าจะหูฝาดก็ชมพู่ไปฝึกงานอยู่นี่ ฝึกงานแล้วเดี๋ยวก็เรียนจบแล้วภูมิใจในตัวลูกจริงๆเลย ไม่เสียแรงที่แม่เคี่ยวเข็นมาได้ขนาดนี้
นี้อันชีจะพามา recap งาน TikTok Shop Creator Lounge สองพันยี่สิบห้า ไปดูกันเลย งานก็จะจัดที่พาร์คสีลมชั้น แปด เป็นออฟฟิศของ TikTok พอเรามาถึงก็จะมีพี่เขาพาขึ้นไปข้างบนเลย นี่ถึงแล้ว ก่อนเข้างานก็มีป้ายให้ถ่ายรูป feel เหมือนตรงนี้คือจุดเช็คอินที่ทุกคนต้องถ่าย และเขาก็มีอาหารว่างให้ด้วย แล้วแต่ละคนก็จะได้สติกเกอร์แปะเสื้อ มาเขียนชื่อช่อง จะได้รู้ว่าใครมาจากช่องไหนบ้าง แขกรับเชิญในวันนี้คือคุณเบล มาให้ความรู้และเทคนิคที่จะช่วยให้เราทำคลิปปักตะกร้าได้แบบไวรัลและมีคุณภาพ และได้รู้เทรนด์ที่จะมาในปีนี้ เดี๋ยวอัญชีพาไปดูบรรยากาศภายในงานกัน เย้ ตอนนี้เราเลิกงานแล้วเรียบร้อย แต่ทุกคนดูสิ เราได้ของแถมจาก TikTok มาเป็นตะกร้าเลย คือ I love TikTok มาก recap วันนี้คือสนุกมากและได้ความรู้ไปอีก พี่ๆในงานทุกคนก็น่ารักกันมาก รู้สึกเป็นเกียรติที่ได้รับเชิญจาก TikTok ฝากช่องอันนาช็อปไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะ ไปแล้ว บ๊ายบาย
โอ้โห กล้อง iPhone เนี่ยชัดแจ๋วเลย
เธอใช้ iPhone อะไรอ่ะ
iPhone สิบสี่ Pro Max จ้ะ อันนี้พ่อเราซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิด แล้วเธอใช้โทรศัพท์ของอะไรอ่ะ
ใช้ Android ใช้ไปพลางๆเฉยๆหรอก รอ iPhone สิบเจ็ด ออก
โห เธอจะใช้ iPhone สิบเจ็ด เลยเหรอ
ใช่หมามีจะซื้อให้ ไม่มีเนื่องในโอกาสอะไรด้วยนะ ซื้อให้เฉย
ๆ อุ๊ยน้ำจู สีม่วงออกใหม่เหรอ
เธอเพิ่งจะรู้เหรอ ฉันใช้จนตัวจะขาวหมดแล้ว
หรอ น้ำยาอนามัยมิทีน เอาขวดนึง
ใช้อะไรขวดเล็กแป๊บเดียวก็หมด เอาขวดใหญ่ไปเลย
อุ๊ย ที่นี่มีครีมนภัสด้วยเหรอ สามร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท
ฮะ สามร้อยเจ็ดสิบเก้าเลยเหรอ
เอากระปุกหนึ่งละกัน
หยิบให้ด้วยฉันเอาสองกระปุก กระปุกเดียวทาแขนข้างหนึ่งก็ไม่พอหรอก
โอเค โอเค อ่ะ คิดเงินค่ะ
เงินฉันจะพอจ่ายไหมเนี่ย ฮัลโหลแม่ โอนเงินให้หน่อยสิ
เมื่อเช้าแม่ก็ให้ไปแล้วนะชมพู่
มันไม่พอ โอนมาให้เลยตอนนี้ด่วน
ใช้เงินประหยัดหน่อย ไม่มีเงินจะกินข้าวอยู่แล้วเนี่ย
เออ โอนมาเถอะ ซื้อของมีเงินจ่ายเขาเนี่ย จะทำยังไง
เออเออเออเดี๋ยวจะเบิกเจ๊ให้
ขอบคุณนะคะ
อ้าว ชมพู่ เธอไม่คิดเงินเหรอ
เออ โอเค โอเค ไปแล้ว